สวัสดีครับผม ไอ ซูบารุครับ อันนี้ VF 32เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ล้างน้ำมันให้แล้ว แล้วก็ถอดอุปกรณ์ ที่ไม่ได้ใช้ออกแล้วนะครับ อุปกรณ์อยู่นี่นะฮะ พวกกระป๋อง นะครับใบกั้ม ที่ไม่ได้ใช้ อันนี้จะเป็น VF 32นะ VF 32แล้วก็จะมีตัวพวกนี้ปนอยู่ สวยอยู่ครับ เดี๋ยวให้ดู เป็นรหัส RHF 4นะครับ นี่ แล้วก็เป็น VF 32นะครับ เป็นใบหวี สวยครับ ก็คือ เก่าญี่ปุ่นครับ อันนี้มาเก่าญี่ปุ่น ในชุดก็จะมีตัวนี้ นะครับ แป๊บไหลเข้าไปให้ติดของเดิมมันนะครับ ไปตัดต่อได้ แล้วก็น้ำมันไหลกลับตรงนี้ ซึ่งอยู่นี่นะครับ มีไปให้ในลูกนะครับ สวยอยู่ครับผมเอาไปแปลงใส่พวกรถไถได้ครับ10กว่าแรงขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน70แรงใส่ได้อยู่นะครับ สวยๆอยู่ทุกลูกครับ ราคาส่งเราก็มีให้ครับ ราคาตัดอะไรขายปลีก ชุดนี้ราคาอยู่ 2,250 บาท รวมเก็บปลายทางให้ครับ อันนี้เป็น VF 27 นะ ก็คล้ายๆกันนะครับ สเปคเหมือนกันแหละ แต่ใบแค่คนละแบบนะครับ สวยทุกลูกครับ แล้วแต่สั่งได้ครับ เก็บปลายทาง 2,250 บาท เรามีรับประกันให้เพราะว่าสวยอยู่ทุกลูกครับ อันนี้ก็ VF 27สนใจก็ทักมาในเฟซก็ได้ครับไพศาล จันทร์เจริญนะครับ ค้นหาชื่อเป็นภาษาไทยเลยนะครับ หรือว่า ID Line ก็ได้ 0822525133 นะครับ สั่งผ่านทาง Line ก็ได้ทางเฟซก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ